สีโลวางสาวง วัดสร้างแก้วโพกามแขวงสาวันสปลาวมาจากประเทศลาวนะครับตรงนี้มาจากประเทศลาวพระกันตสีโลวางแสงทองวัดสร้างแก้วโพกามแขวงสาวรรณเขตใครตรงประเทศลาวก็ กราบเรียนท่านว่า จะขออะไรก็ขอจากท่านนะครับ พระอาทิตย์ภาพรวิ่งศรีสุพรรณวัดสิริมงคล เมืองหนองบกสปปลาว พระชุมพล พรหมวิหารโลวัดอุดมวิไลชัยยารามแขวงสะหวันนะเขตประเทศลาว พระถาวรพุทธถาวโลวัดจอมแก้ววิเศษชัยศรีแขวงสะหวันนะ แขวงสะหวันนะเขตประเทศลาว พระจอมนี่จันทสาโลวัดโพสีจอมแจ้งรัตนารามแขวงสะหวันนะเขตประเทศลาว พระกงสิริทโล วัดพุทธ บุตรดาวงแขวงสะหวันนะเขตประเทศลาว พระปัทมาปัญญานันโทวัด โพธารามแขวงสะหวันนะเขตสปปลาวพระสมศักดิ์วิไลพรวัดโพชัยแขวงจำปาสักสสปปลาวพระแสงสวรรค์ แหล่งสวัสดิ์ วัดหลวงรัตนาราม แขวงอัตตะอัตตบือสปปลาวนะครับ พระชัยสมบัติ กว้างอุไรวัดนาโมแขวงคำม่วนสปปลาวพระแสงเพชร พันธวงศ์วัดเทพศิรินทร์แขวงชัยบุรีสปปลาวบางท่านจะถามว่า ปานิมนต์จากประเทศลาวมาได้อย่างไร กราบเรียนว่าท่านมาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงฆ์นี้ แล้วท่านกลับไปเป็นเจ้าวาด ทางท่านพระครูเจติยานุวัฒน์ ด็อกเตอร์ท่านก็ เรียกว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาท่าน แล้วก็ท่านก็นิมนต์มารับผ้ากฐินที่นี่นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปนิมนต์เองประเทศลาว เอาคุณณรงค์ชัยบอกว่าจะเดิน รับปัจจัยเพื่อต่อปียอด เอาขอเรียนเชิญเอานี้ไปก่อนใครจะต่อปียอดถวายพระทหารพระทุกรูป เอาขอเชิญขอเชิญใครจะร่วม ตอนนี้บวงสรวงแล้วเราจะเดินเวทมนต์แล้วนะได้ไหม ทำพิธีแรกก่อนได้นะ เราควรจะรบกวนบวงสรวงไม่รบกวนนะ เอาไม่เป็นไรนะเอาต่อไปตั้งใจ เงินเจ้าภาพเขาก็ยังแม่ เหลืออีกห้าเจ้ายังมาไม่ถึง อ๋อเจ้าสุดท้ายมาแล้ว อ้าวครบ เอาเจ้าเจ้ามาแล้วเดี๋ยวเทวดาจะลงแล้วเอานะครบนะปัจจัยครบ เอาทางราชบุรี เอาใครจะต่อยอดตีทองคำ เอาเชิญกราบเรียน